ทำไมวันนี้ขยันจัง ถูบ้านแต่เช้า
ก็ไอ้มิ่งมิกไอ้สัญญาสิ เมื่อคืนมันเมาเละอ้วกแตกเต็มบ้านพี่ไปหมด พอเช้าก็เพ่นหายไปเลย ปล่อยให้พี่ทำความสะอาดอยู่คนเดียวเนี่ย
สมน้ำหน้า
อ้าว
แล้วเมื่อคืนเนี่ย ที่ปิ่นไม่อยู่อ่ะพี่ได้แกล้งอะไรพี่แสนแก้วของปิ่นหรือเปล่าคะ
ยังจะห่วงเขาอีกแสนแก้วน่ะร้ายจะตายใครจะไปทำอะไรเขาได้ แต่ว่าเท่าที่พี่ดูเนี่ย เขาก็เป็นคนที่พอใช้ได้นะ ถือว่าพี่ให้ผ่าน แต่ว่าแค่ด่านแรกนะ ด่านแรก
แค่ด่านแรกเองเหรอ แล้วมีทั้งหมดกี่ด่านล่ะ
อืม มีทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน ด่าน
โอ้ยเอากว่าจะครบทุกด่านนะปิ่นก็คงหกสิบพอดีอะ
เผลอๆเกินด้วย
แต่ ปิ่นก็บอกพี่แล้วไง ว่าพี่แสนแก้วอะเขาเป็นคนดี ถ้าพี่ได้รู้จักเขามากกว่านี้อีกนิดนึงนะ พี่ก็ต้องชอบเขาเหมือนปิ่น เหม่อเหม่อเหม่อเมาค้างเหรอ งั้นเดี๋ยวปิ่นเอาข้าวไปเทใส่จานให้นะคะ อร่อยอร่อย
สลักรักในแสงจันทร์ดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย